คุณเป็นส่วนหนึ่งของ Great Shift หรือไม่ สัญญาณที่ชัดเจนคุณกำลังเข้าสู่จิตสำนึกมิติที่ 5 ขณะนี้เรากำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในจิตสำนึกโดยรวมของเราโดยพัฒนาจากสถานะมิติที่ 3 มาตรฐานไปเป็นระดับมิติที่ 5 ขั้นสูงยิ่งขึ้น วางใจในกระบวนการที่กำลังดำเนินอยู่นี้เพื่อมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นคุณอาจได้รับสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเข้าสู่ขอบเขตที่ขยายออกไปของจิตสำนึกมิติที่ 5 ยอมรับวิวัฒนาการนี้ปล่อยให้มันก้าวหน้าไปตามธรรมชาติ ตรวจสอบว่าคุณสังเกตเห็นสัญญาณต่อไปนี้หรือไม่ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าคุณกำลังเปลี่ยนไปสู่จิตสำนึกมิติที่ 5 ความไวที่เพิ่มขึ้นสัญญาณสำคัญของการเปลี่ยนไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นคือการมีความอ่อนไหวและเห็นอกเห็นใจมากขึ้นเมื่อการสั่นสะเทือนของคุณเพิ่มขึ้นคุณอาจพบว่าตัวเองรับพลังอันละเอียดอ่อนรอบตัวคุณได้ง่ายขึ้น คุณอาจปรับตัวเข้ากับอารมณ์และอารมณ์ของผู้อื่นได้มากขึ้นบางครั้งรู้สึกหรือซึมซับความสุขความเศร้าความโกรธหรือความกลัวของพวกเขานี่เป็นสัญญาณว่าจักระหัวใจและจักระมงกุฎของคุณกำลังเปิดและขยายตัว สัญชาตญาณและความสามารถในการอ่านผู้คนและสถานการณ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้นคุณพัฒนาความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับมุมมองและความรู้สึกของผู้อื่นความรำคาญเล็กๆน้อยๆที่ไม่เคยรบกวนคุณมาก่อนเช่นเสียงฝูงชนที่มีเสียงดังหรือแสงไฟสว่างจ้าอาจเริ่มรู้สึกหนักใจสิ่งนี้สะท้อนถึงการเปิดจักระตาที่3ของคุณและการปรับแต่งประสาทสัมผัสของคุณ คุณยังอาจพบว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆทั่วโลกอย่างลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมภัยธรรมชาติความขัดแย้งทางสังคมหรือความกังวลทางเศรษฐกิจอาจส่งผลกระทบกับคุณอย่างกระตือรือร้นสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงจิตสำนึกระดับโลกที่เพิ่มขึ้นของคุณและการเชื่อมต่อกับเว็บแห่งชีวิต แม้ว่าความอ่อนไหวที่เพิ่มขึ้นจะมีความท้าทายแต่ข้อดีก็คือการพัฒนาความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นความฉลาดทางอารมณ์และการเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตทั้งมวลมากขึ้นพยายามมองว่ามันไม่ใช่ข้อบกพร่องแต่เป็นสัญญาณ ของการเบ่งบานของมนุษยชาติยึดมั่นในหลักการกำหนดขอบเขตที่ดีและปล่อยให้ตัวเองรู้สึกอย่างลึกซึ้งใจที่เปิดกว้างของคุณจะเป็นของขวัญสำหรับตัวคุณเองและโลก การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เมื่อคุณเปลี่ยนไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นคุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์บางอย่างของคุณปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณหลายคนกล่าวว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการโดยธรรมชาติเมื่อคุณสูญเสียสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลังงานที่กำลังพัฒนาของคุณอีกต่อไป ความสัมพันธ์บางอย่างที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเป็นจะเริ่มสลายและหายไปสิ่งเหล่านี้อาจเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติกมิตรภาพหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวแม้ว่าสิ่งนี้อาจเป็นเรื่องยากและเจ็บปวดในช่วงแรกแต่ก็มักจะเป็นผลดีสูงสุด การยึดมั่นในความสัมพันธ์ที่ไม่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณอีกต่อไปมีแต่จะสร้างความทุกข์เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวางด้วยความรักและไว้วางใจกระบวนการนี้คุณจะมีพื้นที่สำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจพบว่าความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มลึกซึ้งและเข้มแข็งขึ้นสิ่งเหล่านี้น่าจะสร้างขึ้นจากเสียงสะท้อนของจิตวิญญาณที่แท้จริงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและการเติบโตร่วมกันผู้คนที่อยู่เคียงข้างคุณเมื่อคุณเปลี่ยนไปสู่จิตสำนึกมิติที่5เป็นสิ่งที่มีค่าจริงๆบำรุงเลี้ยงความสัมพันธ์เหล่านี้โดยการแบ่งปันการปฏิบัติทางจิตวิญญาณร่วมกันพูดความจริงของคุณและสนับสนุนการขยายตัว ของกันและกันกุญแจสำคัญคือการเปิดกว้างให้เกียรติเส้นทางของคุณและเชื่อสัญชาตญาณว่าความสัมพันธ์แบบใดที่จิตวิญญาณของคุณต้องการในตอนนี้หากบางคนหลุดลอยไปจงศรัทธาว่าพวกเขาได้บรรลุวัตถุประสงค์ของตนแล้วและความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังรออยู่หากมีผู้อื่นลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้ถือว่าพวกเขาเป็นของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์ในการเดินทางของคุณด้วยใจที่เปิดกว้างคุณจะดึงดูดครอบครัวจิตวิญญาณที่แท้จริงที่สอดคล้องกับจิตสำนึกมิติที่5ของคุณ การเปลี่ยนแปลงค่าเมื่อเราเปลี่ยนไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นค่านิยมและลำดับความสำคัญของเราก็เริ่มเปลี่ยนไปหลายๆคนที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มรู้สึกกังวลน้อยลงกับการครอบครองวัตถุสถานะและการยอมรับทางสังคมพวกเขาเริ่มโหยหาความหมายและจุดประสงค์ที่ลึกซึ้งในชีวิตนอกเหนือจากโลกแห่งวัตถุ สิ่งสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้คือการย้ายออกจากลัทธิวัตถุนิยมและลัทธิบริโภคนิยมเมื่อจิตสำนึกของเราขยายตัวความต้องการที่จะได้มาและบริโภคอย่างต่อเนื่องก็เริ่มลดลงเราเริ่มตระหนักว่าถึงแม้ความสะดวกสบายทางวัตถุอาจเป็นเรื่องเพลิดเพลินได้แต่มันก็เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่และไม่สามารถเติมเต็มให้ยั่งยืนได้ ความสุขและความพึงพอใจที่แท้จริงนั้นมาจากภายในไม่ใช่จากแหล่งภายนอกมีความตระหนักว่าประสบการณ์การเชื่อมโยงและภูมิทัศน์ภายในของคนคนหนึ่งมีความหมายมากกว่าสิ่งของทางวัตถุ ด้วยการเปลี่ยนแปลงภายในนี้ความอยากที่จะบังคับจับจ่ายอัปเกรดอุปกรณ์และแสดงสัญลักษณ์สถานะเริ่มหายไปแทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเราจะกังวลน้อยลงกับการตัดสินและการยอมรับทางสังคมเรามองผ่านภาพลวงตาว่าการครอบครองวัตถุและความมั่งคั่งเป็นกุญแจสู่ความสุข แทนที่จะไล่ตามบ้านหลังใหญ่รถที่เร็วกว่าเสื้อผ้าที่มากขึ้นและอุปกรณ์เสริมที่ฉูดฉาดจุดสนใจจะมุ่งไปที่การเติบโตส่วนบุคคลความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมเราพยายามที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีสติตั้งใจและมีความหมายมากขึ้นพลังงานของเรามุ่งไปสู่การสร้างความแตกต่างช่วยเหลือผู้อื่นและการรับใช้ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของเรา นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งความสะดวกสบายทางวัตถุโดยสิ้นเชิงแต่พวกเขาไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนหลักอีกต่อไปเราตระหนักดีว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่มีประสบการณ์ของมนุษย์ไม่ใช่แค่ผู้บริโภคหรือนักปีนเขาทางสังคมเท่านั้นการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากวัตถุนิยมที่ว่างเปล่าไปสู่ความสมหวังจุดมุ่งหมายและการดำเนินชีวิตจากใจ พิจารณาสัญญาณเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ยืนยันการเปลี่ยนแปลงของคุณไปสู่การรับรู้ที่เพิ่มขึ้นของจิตสำนึกมิติที่ 5 ปล่อยให้วิวัฒนาการคลี่คลายอย่างสง่างามและขอให้เส้นทางของคุณเป็นการสำรวจตลอดกาลที่โดดเด่นด้วยการค้นพบอย่างต่อเนื่องและการเติบโตส่วนบุคคล เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาฮู ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์